ใครที่เกิดหลังปี 2523 หรือว่ามีลูกเกิดหลังปี 2523 ต้องฟังข่าวนี้เลยนะคะ หลังจากการระบาดของโรคฝีดาษลิงตอนนี้เกือบร้อยรายแล้วใน 12 ประเทศ อาจนะคะ อาจจะต้องมีการปลูกฝีกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยตอนนี้แพทย์หลายคนเริ่มกังวลแล้วนะคะ กับการมาระบาดครั้งใหม่ของโรคฝีดาษลิงค่ะ เพราะว่าเราไม่มีการปลูกฝีกันมานานตั้งแต่ปี 2523 นะคะ โดยมีลงความเห็นกันว่าอาจจะต้องมีการปลูกฝีใหม่อีกครั้งหนึงค่ะ เพื่อต่อสู้กับโรคนี้ค่ะ โดยตอนนี้ล่าสุดนะคะประเทศเบลเยียมค่ะ เป็นประเทศแรกแล้วนะคะ ออกมาประกาศเลยว่าถ้าใครติดโรคฝีดาษลิงจะต้องกักตัวนานถึง 3 สัปดาห์เลยค่ะ โดยตอนนี้โรคนี้ไม่ใช่เล่น ๆ แล้วนะคะ ระบาดไปไกลแล้ว 12 ประเทศนะคะ ได้แก่ออสเตรเลีย เบลเยียม แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ โปรตุเกส สเปน สวีเดน อังกฤษ และอเมริกาค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้บุญบาปยังไม่เข้าไทยนะคะ แต่ก็ต้องติดตามข่าวนี้อย่างจริงจังเลยทีเดียว ต้องเฝ้าระวังเลยทีเดียวนะคะ ยังไงฝากกดติดตามตุ๊ดย่อยข่าวไว้ด้วย เดี๋ยวจะติดตามข่าวนี้อย่าง close up ให้เลยค่ะ